จัดงานครบจบที่เดียว EP นี้ เราจะพาทุกท่านไปชม พื้นที่จัดงานกลางแจ้ง ลานราชรักบาท ภายในอุทยานหลวงราชพฤกษ์กันค่ะ ลานราชรักบาท เป็นพื้นที่บริเวณทางเข้าหอคำหลวง ตกแต่งด้วยซุ้มเฉลิมพระเกียรติจำนวน 30 ซุ้ม และมีรูปปั้นเทวดาประจำซุ้มละ 2 องค์ รวมเป็นเทวดาทั้งหมด 60 องค์ แทนสัญลักษณ์การครองราชย์ครบ 60 ปี ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ บริเวณเสาซุ้มออกแบบได้สวยงาม ตามอย่างสถาปัตยกรรมล้านนา และแต่ละซุ้มมีการเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ ภาพพระราชกรณียกิจ พระปฐมบรมราชโองการ พระบรมราโชวาท และพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จ พระบรมปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อจัดแสดงนิทรรศการ เฉลิมพระเกียรติชุด สืบสาน รักษา ต่อยอดพระราชปณิธาน เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ลานราชรักบาท เป็นอีกหนึ่งพื้นที่การจัดงานกลางแจ้ง ที่ได้รับความนิยมจัดงานประเภทต่างๆ ด้วยสถานที่กว้างขวาง อากาศปลอดโปร่ง ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ อีกทั้งยังเห็นวิวหอคำหลวง ที่เป็นสถาปัตยกรรมแบบล้านนา อันวิจิตรการตาและสง่างาม โดยลานราชรักบาท เป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อจากลานราชพฤกษ์ซึ่งมีพื้นที่สำหรับรองรับการจัดงานขนาด 2,500 ตารางเมตรโดยประมาณ และสามารถจุได้จำนวนกว่า 1,000 คน อีกทั้งยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ทั้งในส่วนของระบบการเชื่อมต่อไฟฟ้า ขนาด 3 เฟส 16 แอมป์ และห้องน้ำใกล้บริเวณการจัดงาน โดยแยกฝั่งชายและหญิงจำนวนทั้งหมดกว่า 20 ห้อง นอกจากนี้ยังได้รับรองมาตรฐานความปลอดภัย ด้านสุขอนามัย รวมถึงมาตรฐานสถานที่จัดงานประเทศไทย ในประเภทสถานที่จัดกิจกรรมพิเศษอีกด้วยค่ะ หากคุณกำลังมองหาสถานที่แห่งความประทับใจ ให้อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ ได้ดูแลนะคะ จัดงานครบจบที่เดียวไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับ EP หน้า งานบริการจัดเลี้ยงและใช้สถานที่ จะพาทุกท่านไปชมตัวอย่าง งานที่นิยมจัดบริเวณลานราชรักบาท จะสวยงามและน่าประทับใจแค่ไหน รอติดตามชมกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในช่องราชพฤกษ์เซอร์วิสนะคะ